มองมองมอง มีมุมให้มองตั้งเยอะไป มองมุมใหม่ ที่มันสดใสยิ่งกว่า โลกใบนี้
บ้านเราเนี่ยลมแรงดีเนาะฟ้าใสเนาะ
ถึงมันจะมีปัญหา
เรามาผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมดีไหม
ทำงั้นไม่ได้หรอกจ้ะ การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลม มันต้องมีหลักเกณฑ์นะจ๊ะ
สถานที่ในการติดตั้งกังหันลมผลิตไฟฟ้าจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีแรงลมดี ไม่มีสิ่งกีดขวางทางลม มีแรงลมสม่ำเสมอค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นของจริง ก็ไปดูได้ที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต หรือจะไปดูที่โรงไฟฟ้ากังหันลมลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมาก็ได้นะคะ
และนอกจากนี้ควรคำนึงถึงเทคโนโลยีที่เหมาะสมและความคุ้มทุนในการก่อสร้างด้วยค่ะ เพราะเป็นส่วนประกอบสำคัญของราคากระแสไฟฟ้าที่ผลิต แต่ความเร็วลมในประเทศไทยไม่ค่อยสูงมากนัก ทำให้มีต้นทุนในการติดตั้งที่สูง ปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตได้ก็ยังไม่มากพอที่จะใช้เป็นพลังงานหลักได้ค่ะ สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย